เอาละครับสวัสดีทุกคนกันด้วยผมอยู่กับเกม GTA San Andreas อีกแล้วนะครับนะโอ้โหรู้สึกเปิดคลิปแปลกๆนะเมื่อกี้ไม่รู้เป็นไรนะครับนะ พูดแปลกๆไม่เป็นไรครับผมนะซึ่งก็ตามสัญญานะแป๊บนึงขอลดเสียงเกมแป๊บนึง ที่ผมได้พูดเอาไว้นะครับนะผมก็จะมาแจกเสื้อนะครับนะที่ผมมีนะครับนะลายซึ่งมีคนเคยคอมเมนต์ถามนะว่า เสื้อจอห์นซีน่าอะไรเงี้ยนะเดี๋ยวผมวันนี้ผมก็จะมาแจกนะครับนะมา เสื้อที่ผมมีทั้งหมดนะซึ่งมันก็ไม่ได้มีเยอะหรอกครับแต่ว่าก็พอมีอยู่นะซึ่งตัวแรกที่ผมอยากจะแนะนำและรีวิวก็ที่ผมใส่อยู่นี่แหละครับผมจอห์นซีน่า Never Give Up นะครับนี่เป็นไง You can see me yes จะเป็นตัวสีม่วงนะครับผมนะเสื้อของจอห์นซีน่านักมวยปล้ำนั่นเองนะผมนะทุกคนก็น่าจะรู้จัก นะครับนะ หรืออาจจะไม่รู้จักโอเคครับผมตัวแรกผ่านไปนะครับว่า ตัวที่สองมาเลย ก็จะเป็นตัวนี้นะครับนะผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าผม โหลดไปตรงไหนวะ นี่ตัวที่สองก็จะเป็นตัวหมานะครับนะ นี่ก็ประมาณนี้นะเป็นเสื้อสีชมพูน่ารักน่ารักนะครับนะเป็นรูปน้องหมาเนาะ นี่ ครับตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะเสื้อตัดแปะ <laughs> ไม่รู้อ่ะก็ประมาณนั้นนะครับนะผมว่าก็น่ารักดีนะผมก็ชอบนะ โอเคผมมาเสื้อต่อไปเนาะ เสื้อตัวที่สามมันอยู่ตรงนี้ว่าผมก็จำไม่ได้ว่ะ ถ้าเกิดเสียงลมเข้าก็ขออภัยด้วยนะครับไม่รู้มันจะเข้าหรือเปล่าเสียงลม ไม่ได้อยู่นี่ เอ้ยผมกดผิดว่ะ ไม่เป็นไรเนาะ เสื้อตัวที่สามอยู่ไหนวะ ไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับ วิกทิมชัวร์วิกทิมชัวร์ นี่นะครับเสื้อตัวที่สามผมก็เป็นตัวนี้นะครับนะนี่ตัวนี้ เป็นลายมันเป็นโลโก้ของอะไรสักอย่างอันนี้ผมก็ไม่รู้นะแต่ว่าผมเห็นมันสวยดีนะมันเท่ก็เลยลองเอามานะครับนะซึ่งผมว่าก็โอเคนะ เป็นไงมองเห็นชัดปะมันมืดอ่ะมัน3 ทุ่มแล้วในเกมอ่ะ นะครับนะนี่ก็ประมาณนี้เนาะผมว่าก็สวยนะผมชอบ แล้วก็ มาครับผมนะตัวมีกี่ตัวผมก็จำไม่ได้แล้วแต่จะรีวิวให้หมดเลย ตัวนี้ไปแล้ว ตัวไหนกว่าที่ผมลงผมก็จำไม่ได้ว่ะอันแรกปะ นี่นะผมแล้วก็เสื้อตัวนี้คือเสื้อเอเลี่ยนนะ นี่ เอเลี่ยนชู2 นิ้วนะครับแล้วก็มียานอวกาศ UFO ข้างหลังด้วย ตัวนี้ผมค่อนข้างที่จะชอบเลยนะครับนะ นี่เป็นไง ผมค่อนข้างชอบเลยว่ะ สุดยอดบริกุดแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งไหนวะนี่เสื้อ Big Smoke นะครับนะในอันนี้ ก็เป็นรูป Big Smoke เนาะแล้วก็เขียนว่าอะไรสักอย่างอะไร มันไม่อ่านมันไม่ชัดอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับนะเสื้อที่ผมจะ จะแจกนะครับนะในวันนี้ซึ่งก็จะสอนลงด้วยแน่นอนนะผมนะปะ เราจะไปสอนลงกันเลยแป๊บนึงขอดูก่อนมีเพิ่มปะ ไม่มีเนาะปะ เราไปสอนลงกันแล้วผมนะมาแล้วผมขอกดออกเลยแล้วกันเนาะ โอเคผมพอเรามาถึงหน้านี้เราก็ให้เรากดเข้าไปในซึ่งผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ ไม่ใช่ ทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้นะครับนะ ตัว mod นะเนาะ นี่เอ้ไม่ใช่ นี่ครับผมนะซึ่งเสื้อทั้งหมดที่ผมจะแจกก็ประมาณนี้เนาะ นี่จริงๆเสื้อนี้ไม่เกี่ยวนะผมไม่ได้รีวิวให้ดูนะเสื้อตัวเนี้ยเสื้อชุดสูทแต่ผมก็ไม่แจกแล้วกัน เพราะผมเคยแจกไปแล้วนะตัวเนี้ยผมเคยแจกไปแล้วนะ เท่าที่ผมรู้อะ ตอนนี้ผมแจกไปแล้วเนาะก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับนะ นี่นะผมก็มีประมาณนี้นะครับซึ่งมันลงยังไงเนาะผมจะมาสอนลงนะครับวันนี้โอเคแป๊บนึงขอ แยกออกมาก่อน คัดลอก ตรงนี้ โอเคนะผมพอโหลดเสร็จพอแตกไฟล์มันก็จะได้ประมาณ5ตัวนะครับนะซึ่งเราก็ต้องมีไฟล์ที่ชื่อว่าอันนี้ก่อนนะครับนะแป๊บนึง นี่ครับผมเราต้องมามีไฟล์ที่มีชื่อว่า player นะครับนะซึ่งไฟล์ player หาจากไหนนะครับนะทุกคนก็สมมติถ้าสำหรับคนที่ยังไม่มีนะครับนะเราก็ต้องกดมาที่ OBB ก่อนนะครับไม่ใช่ data นะ OBB ปุ๊บ เสร็จแล้วเรากดเข้าไปที่ com rockstar นะครับนะให้เรา กดเข้าไปที่ตรงนี้นะครับนะอันที่2เห็นปะอันที่2อ่ะนี่นะครับนะมันจะมีอันหนึ่งอันที่2กดอันที่2นะครับนะกดแค่กดธรรมดากดไป1ครั้งนะครับแล้วก็กด อันแรกนะ open อันแรกปุ๊บ แล้วก็กดอันที่2แล้ว texdb นะ ปุ๊บเสร็จแล้วให้เราหาไฟล์ที่ชื่อว่า player เฉยๆนะ player เฉยๆนะไม่ใช่ player.img นะ player เฉยๆ แล้วเราก็กด1ทีครับผมพอเราเจอแล้วก็กดค้างก็ได้อะ กดค้างปุ๊บตรง player นะเสร็จแล้วก็กดคัดลอกตรงอันที่2นะครับนะปุ๊บพอเรากดคัดลอกเสร็จแล้วก็กดไปที่ ไฟล์เกม data ของเรานะครับผม com.rockstar ตรงนี้ปุ๊บนะครับนะเสร็จแล้ว แล้วก็กดเข้าไปที่ไฟล์แล้วก็ texdb แล้วก็กดวางนะครับนะ นี่กดวางได้เลยนะครับนะ พอเรากดวางเสร็จแล้วนะครับนะพอเรามีไฟล์แบบนี้ ครบแล้วนะครับเราให้เราเข้ามาที่แอป TXD Truth นะครับนะกดปุ๊บแล้วก็กดข้างล่างนะครับนะล่างขวาทุกคนน่าจะรู้เนาะแล้วก็กดไปที่มันก็จะมีแบบนี้นะแล้วให้เราก็เลือก player txt เนาะกด select นะครับนะพอมาถึงหน้านี้ให้เรากดตรงรูปบวกแล้วก็กดอันแรกนะครับนะ from image แล้วเราให้เรากดอันแรกเลยนะครับนะนี่อันนี้อันแรกปุ๊บ แล้วผมเสร็จแล้วพอเรากดเข้ามาตรงนี้แล้วให้เราหาไฟล์ให้เราเก็บเสื้อผ้าไว้ผมเก็บไว้ตรงนี้เนาะเมื่อกี้ตรงไหนวะ ตรงนี้นะผมประมาณ5ตัวให้เรากดเลือกทั้งหมดเลยหรือใครสมมติโหลดมาเสร็จปุ๊บใครไม่ชอบตัวนี้ก็ลงแค่ตัวนี้ใครไม่ชอบสมมติคุณไม่ชอบตัวนี้คุณก็ลงแค่3 แล้วคุณถ้าเกิดสมมติคุณชอบตัวเดียวคุณก็ลงแค่ตัวเดียวนะครับ สมมติถ้าเกิดคุณชอบทั้งหมดก็ติ๊กถูกให้ทั้งหมดเลยนะครับนะ แล้วก็กดติ๊กถูกด้านบนขวานะครับนะ เสร็จแล้วปุ๊บให้เราเลือกอันที่2นะครับนะ อันข้างบนให้เราเลือกอันที่2เสร็จแล้วให้เรากดตรงนี้ออกนะครับนะ ปุ๊บ โอเค ประมาณนี้นะครับ ให้เรากดโอเคไปเลยนะครับนะ ปุ๊บ มันก็จะลงอย่างรวดเร็วและว่องไวนะครับนะ ก็จะประมาณนี้ แล้วเราก็จะได้เสื้อ มาใส่แบบหล่อๆเท่ๆนะครับ โอเค ประมาณนี้นะ ก็สำหรับใคร ที่อยากสนใจโหลดก็ขอให้ทำได้ละกันนะครับ ขอให้ผมสอนเข้าใจ ผมไม่รู้ทุกคนจะเข้าใจหรือเปล่า แต่ขอให้ทุกคนเข้าใจและทำเป็นละกันนะครับ ที่ผมสอนไปเนาะ โอเค คลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ละกัน แล้วผมเจอกันคลิปหน้า ผมจะเป็นเกมอะไร ต่อไปก็รอติดตามนะครับ โอเค บ๊ายบายไปละ จุ๊บจุ๊บ